สวัสดีค่ะทุกคน
ตอนนี้มาพบกับช่อง JasmineMD Family
นี่เรามาทำอะไรคะเจ้าของช่อง
วันนี้เราจะมาทำสเลอปี้ทำเอง
โอ้ย
อย่างแรกเราต้องมีน้ำแบบ
อันนี้สั่งอะไรมาคะสตรอเบอรี่โซดา
ใช่ค่ะ
ระวังหกนะลูก
เราต้อง ฝาก่อน
โอเค
ต้องมีน้ำแข็งด้วยนะคะ เอาเทลงไปเลย
เราเอามาปั่นเองนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันมีสตรอเบอรี่ในนี้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจัดการก่อน ก็แค่ซื้อมาแล้วก็เทใส่เครื่องปั่นนะคะทุกคน
แล้วก็ปั่นเลย
ปิดฝาให้แน่นนะคะ
ฝาให้แน่นด้วย
โอเค ก็ปั่นจนละเอียดนะคะ ค่อยมาดูกันว่าเสร็จแล้วเป็นไง
เสร็จแล้วสเลอปี้ ว้าว ดูดีกว่า อร่อยมากเลยทุกคน ลองทำ กันดูได้นะ
ต่อไปเราไปซื้อน้ำสตรอเบอรี่มาทำเอง
ใช่
สตรอเบอรี่ขวด
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะ แต่วันนี้ขอเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ